สวัสดีค่ะ พบกับสะไภ้เช้นหลุยส์ live in USA อีกแล้วนะคะ วันนี้ตื่นสายนิดนึง จะมาทำอาหารเป็นแบบเป็น lunch ให้สามีนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นมันฝรั่ง hash brown ใส่ชีสแล้วก็ไข่ดาวค่ะ มาชมกันดีกว่านะคะ เราก็เอามันฝรั่งมาปอกเปลือกก่อนนะ ปอกก่อนแล้วนะคะ หลังจากเราปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ที่ขูดมะละกอนะคะ ขูดเป็นเส้นอย่างนี้ ขูดไปเรื่อยๆนะคะ ขูดจนแบบเขาเสร็จหมดอะค่ะ ขูดไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยขูดจนเขาจะแบบไอ้นี่ โอ๊ยตกแน่ <laughs> หลังจากที่ขูดแล้วนะคะ เราก็มาล้างน้ำค่ะ ล้างสองน้ำนะคะ ล้างเอาไอ้เนี่ยออกเห็นไหมคะ มันจะมีสีไอ้เนี่ยมันฝรั่ง ไอ้ขั้นตอนระหว่างล้างน้ำนะคะ เราจะตั้งกระทะรอ นี่น้ำสองแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาแบบสะเด็ดน้ำก่อน เสร็จแล้วเรามาเตรียมเครื่องทำ hash นะคะ เป็นparsley flake ก็คือเป็นแบบ ถ้าใครจะใช้ไอ้ผักชีก็ได้นะคะ แต่ว่าชอบสามีชอบกลิ่นนี้นะคะ เกลือค่ะ ที่บ้านจะใช้เป็นHimalayan salt นะคะ แล้วก็เป็น black pepper ไข่สองฟองค่ะ ขอบคุณลูกค้าคนหนึ่งนะคะ ให้ไข่มานะคะพอดีที่บ้านไข่หมดได้ไข่ไก่จากแบบเล้าสดๆมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ไข่สองฟองนะคะ ตอกไปเลยค่ะ ใส่ไอ้นี่ค่ะ parsley flake ก็เข้าไปเลยค่ะ ใบเพสลีย์แห้งนะคะ แบบชอบ อันนี้ใกล้หมดละ จะได้ซื้อมาเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ มันจะให้ความหอมนะคะ ถ้าใครแบบไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่เกลือค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม เพราะมันฝรั่งมันก็มีความเค็มอยู่นะ พริกไทย เสร็จแล้วเราก็ทำการคนนะคะ มันฝรั่งที่เราขูดเมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เข้าแบบเป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ก่อนนะเนี่ยเห็นไหมคะ กระทะที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ เราไปเช็คดูที่อ่างไฟนะคะ เราก็เอาเนยนี่แหละค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมเขาจะเกิดความร้อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วกระทะ เวลาเรา กิวไอตัวไอมันฝรั่ง มันก็จะทำให้หอมนะคะ มันฝรั่งที่เราขูดใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ เกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วเราก็เช็คไปเรื่อยๆนะ โอเคนะคะ หลังจากผ่านไป 2-3 นาทีนะคะ เราก็จะทำการกลับ เห็นไหมกลับ สีสวยไหมคะ น่ากินเนาะ เนี่ย ครับ ไม่รู้ว่าใครเรียก hash brown นะคะ hash brown น่าจะเป็นการแบบ สีเหลืองๆ สีแบบเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ แล้วเราก็จะทำการ grill ไปอย่างเงี้ยค่ะ ย่างหรือว่าเป็นการดาดกระทะอย่างเงี้ย จนมันฝรั่งของเราอะสุกนะคะ สี brown เห็นไหมคะ สีทองเลยค่ะ แล้วเราจะทำ นี่แล้วนะคะทอดไข่ดาวละ ใส่กระทะเดียวกันเลย นี่ นะคะ บ้านนี้กินไข่กันแบบสุดๆนะคะ ทำมันคล้ายๆไข่กระทะนะ <laughs> นี่ พอ hash brown เราเริ่มเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ จะสุกละ เราก็ทำไข่ไปพร้อมกัน นี่ค่ะ ใส่ชีสเข้าไปเลยค่ะ ท็อปปิ้งชีส ชีสเยอะชีสน้อยแล้วแต่เราชอบนะคะ นี่ แล้วก็ปิดฝาจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ดูหน้าตาเห็นไหมคะ นี่เสร็จแล้ว นี่ค่ะ นี่ไข่ดาวกับ hash brown เดี๋ยวจัดใส่จานอร่อยๆกันค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ นี่ hash brown เยิ้มๆเห็นไหม ชึบ น่ากินไหมคะเพื่อน น่ากินเนาะ ไข่ดาวโปะหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็น brunch ง่ายๆนะคะ สำหรับแม่บ้านสไตล์อเมริกา เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า